ฝั่งข้างฝั่งคนขับนะ ที่เข้าที่นะ จัดให้เข้าที่ตำแหน่งเบาะนัมเบอร์สองนะครับ จัดให้เข้าที่มันจะมีตีนตุ๊กแกเนาะจัดให้เข้าที่ปึ๊บ ให้เข้าที่ไป ไม่ยาก ชอบตรงนี้ครับเห็นปะเห็นตัวขี้ตัวนี้ไหมฮะหมุนสไลด์ได้นะเขาไว้ทำไมเนี่ยเขาไว้สอดเนี่ยเข้าไปใต้คอนโซลนี่ใต้พลาสติกแล้วก็ล็อกเลย เออคราวนี้มันก็ไม่เปิดแล้วนี่ โอ้ชอบตรงนี้แหละ นี่นะครับต่อไปเป็นเบาะ เป็นพื้นของเบาะนัมเบอร์สอง ใช่ อ่า อันนี้ประกอบ ประกอบไปตัวเบาะหลังนัมเบอร์สาม เรียบร้อยคราวนี้สองตัวนี้ ลุยสองตัวนี้ง่ายๆไม่ได้ยากเลย อาจจะดูก่อนว่าซ้ายขวาเหมือนกันป่ะนี่ไอ้ตรงรูเว้าก็แปะนี่เลยมันเป็นตีนตุ๊กแก อันนี้ง่ายสุดละ อืม สวยอ่ะ เอาไปตัวนี้ เขามีมาให้ด้วย จะใส่หรือไม่ใส่ก็อีกเรื่องหนึ่งนี่ใส่ง่ายๆแค่ตรงนี้ เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ เนี่ยใส่วางประมาณนี้ ผมอาจจะไม่ใส่ เนาะแล้วก็มีตัวนี้ตัวเบาะ ตัวหมอน อ่ะก็แค่นี้ ใครจะใส่ก็ไม่แล้วแต่นะ ผมก็อาจจะไม่ใส่ อืม ว่าแต่มันกลืนกันมากโอเคแล้วก็มีอีกอันอ่ะโอเคหยุดก็ เขามีคู่ belt นี่มาให้ด้วยคู่สาย belt ผมไม่ใส่นะ อันนี้ผมไม่ใส่ก็ใส่ง่ายๆก็คือแค่ลอกตุ๊กแกออกแล้วก็ไปอ้อมสายแล้วก็แปะและตุ๊กแกเท่านั้นเอง อ่ะแล้วก็เหลืออีกสายแล้วก็สองตัวนี้ สองตัวนี้นะนี่แบบนี้ แปะนี้เลย ซ้ายขวา โอ้เก็บรายละเอียดดี จบปีตีตุ๊กแก อ้าวเรามาดูเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ฝั่งคนขับ โอ้สวยงามเลยดูนะครับนี่โอ้ นะครับผมอันนี้ฝั่งคนขับนะอันนี้ฝั่งผู้โดยสาร นะครับ เอองานเขาเนียนนะเนี่ยเก็บเข้ามุมเนี่ยฮะเก็บเข้ามุมไว้ตรงที่มีปุ่มแม็กเงี้ยมันจะมีตัวสไลด์ที่เป็นคีบเพื่อให้เข้าไปล็อกกับพวกคอนโซล นะครับโอ้งานเนียนอันนี้ฝั่งผู้โดยสารนะครับสวยอ่าเรามาดูฝั่งแถวเบาะ number สองนะครับนี่ number สอง เบาะแถวสองอะไรนะนี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพับให้ดู ปึ๊บ นะ นี่นะเบาะแถวเบาะแถวสองด้านซ้ายนะครับนี่นะฮะ ดูเบาะแถวสองด้านซ้ายนะนี่ นี่ โอ้ อ่ะ อันนี้มาดูแถวสองด้านขวานะครับผมนี่ แถวสองด้านขวา โอ้เนียนเลยนะเนียนเลย อ่าอยากอ่าพรมปูพื้นนะ อ่ะคราวนี้เราเดี๋ยวเราจะพับเบาะเนาะอย่างนี้เทคนิคง่ายๆนะนี่นะครับถ้าเบาะมันพับมาแบบนี้ <laughs> เราจะไอ้นี่ไม่ได้นะครับเราจะพับเบาะสวิงไปด้านหน้าแบบตัวนู้นไม่ได้เราจะต้องดึงเบาะตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าแล้วเราถึงเข้าตามสูตรก็คือนี่กดตัวนี้ปึ๊บปึ๊บนี่อย่างนี้นะครับ อืมนี่ ดูพรมโอ้เนียนมากนะครับดูเข้ารูปนะครับนี่ นี่จะมีหมุดเห็นไหมจะมีหมุดมีหมุดด้านในเห็นไหมมีหมุดด้านในเป็นตัวล็อกโอ้ โอเคเลยนะครับนี่อันนี้คือเบาะแถวสาม อ่าคราวนี้เรามาดูเบาะแถวสามกันเลยนี่นะครับผมด้านหลัง เนียนมากนะ เนียนมากนี่ โอ้ทำให้ดูสวยขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม คราวนี้วางอะไรก็ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเปิดดูกัน อึ๊บ อ่านี่นะครับเวลาพับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม พับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ว่าโอ้โหว่าไง ให้ดู นะครับนี่ สวยมากนะครับ เรียบร้อยมาอันนี้ก็เก็บเข้ามุมแบบนี้เก็บเข้ารูปแบบนี้โอ้โหสวยเลย อ่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆดึงนะอันนี้เดี๋ยวค่อยๆดึงปุ๊บดึงล็อกนี่ปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็สวิงป้าม อ่านี่นะครับเป็นไง เรียบร้อยติดเรียบร้อย นี่ แถวเบาะ number สอง เรียบร้อยโอ้โหสวยงาม สวยงามครับเรียบร้อยเสร็จบุพรมปูพื้น Fortuner Leader สองพันยี่สิบสี่